สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระยะนี้นะครับเป็นระยะที่ทีมชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดเยาวชนมีทัวร์นาเมนต์ลงแข่งขันจำนวนมากครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเดือนนี้นะครับปลายเดือน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 28 เนี่ยทีมชาติไทยชุด U19 ของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีนะครับ แล้วก็ยังมีช่วง ต้นเดือน กันยายนนะครับทีมชาติไทยของเราก็จะลงสนามในการแข่งขันเก็บคะแนนแรงกิ้งฟีฟ่าที่ประเทศเวียดนามที่เมืองโฮจิมินห์นะครับโดยในวันที่ 7 เนี่ยเราจะพบกับทีมชาติรัสเซีย แล้วก็ยังมีช่วงปลายเดือนนะครับที่ทีม U20 ของเรา U19 ของเรานี่นะครับจะต้องลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก นะครับไล่ตารางไปจนถึงกันยาตุลานะครับต้นเดือน เราก็จะทำการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดสงขลาอีกปลายเดือนตุลานะครับช้างศึก U16 ของเราก็จะลงทำการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับของฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ยังต่อเนื่องไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีฟีฟ่าเดย์นะครับแล้วก็จะมี AFF อีกจะถือว่าในระยะต่อไปเนี่ยถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยเรา แทบจะทุกชุดนะครับลงทำการแข่งขัน อาจจะบางคนอาจจะบอกว่ายกเว้น U23 ที่จริงแล้ว U23 เนี่ยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับก็ยังมีการคัดเลือกโค้ชกันอยู่ แล้วก็เมื่อวานก่อนนี้นะครับโค้ชมาซาดะอิชิอิ ได้เข้าประชุมนะครับกับเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัด เพื่อวางแผนโปรแกรมสำหรับการแข่งขันเก็บตัวทีมชาตินะครับตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายนครับ โดยทัพช้างศึกของเรานะครับก็มีโปรแกรมดังที่ผมกล่าวมานะครับว่าหนาแน่นมากสำหรับโดยเฉพาะชุดใหญ่ แล้วก็อาจจะมีชุด U23 ด้วย แล้วก็ปีนี้เป็นที่น่ายินดีเหลือเกินครับเริ่มมีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกมาแล้วนะครับ เมื่อวานเนี้ยนะครับมีการแข่งขันหลายสนามต้องกราบเรียนอย่างนี้นะว่าผมอาจจะไม่ได้ตามรายงานผลเกี่ยวกับฟุตบอลไทยลีกเพราะว่ามีความเข้มข้นพอสมควรรายละเอียด ผมก็นั่งดูอยู่ครับแต่ว่าผมขอโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยระบบโดยรวมและภาพรวมของทีมชาติไทยในช่องของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากตรงวงการฟุตบอลไทย และผมทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับเกี่ยวกับทีมชาติไทย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองกับทีมชาติไทยเราเนี่ยต้องไม่หลุดโฟกัสและต้องไม่สับสนนะครับ เพราะว่าเราต้องมีความหนักแน่นนะครับในการให้กำลังใจทีมชาติไทยเพื่อจะก้าวหน้าเพื่อจะขึ้นสู่ระดับเอเชียระดับโลก นะครับ ก็ถือว่านะครับในระยะนี้เป็นระยะที่โค้ชมาซาดะอิชิกลับมาแล้วและกำลังเตรียมทีมที่จะลุยศึกหลายศึก ที่ผมพูดถึงฟีฟ่าเดย์เนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นการอุ่นเครื่องธรรมดา แต่ความจริงแล้วมันมีการแข่งขันอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เป็นการแข่งขันเพื่อดำรงสถานะของทีมชาติไทยของเราและยกระดับขึ้นได้เรื่อยๆ บางคนอาจจะมองเห็นว่าฟุตบอลโลกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก แน่นอนครับสำคัญจริงๆ แต่ฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาปี 2026 ที่กำลังจะถึงนี้ ที่เขากำลังแข่งขันในรอบคัดเลือก นะครับในรอบ 18 ทีมสุดท้าย ซึ่งทีมชาติไทยเราไม่ได้หลุดเข้าไปนะครับ มีปัญหาหลายเรื่อง และผมเคยพูดในคลิปของผมที่ผ่านมาผมบอกว่าไม่ไปละดีแล้ว เพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับในรอบคัดเลือกเนี่ย เราทั้งแพ้จีนมาในช่วงที่โค้ชมาโน่โพกิ้งคุมนะครับ ตอนนั้นนะสมาคมยังไม่ได้เปลี่ยนทีมงานนะครับอิชิมาทำทีหลัง เราก็แพ้ให้กับจีนไปในบ้านของเราทำให้เราไม่สามารถที่จะ ทำสถิติที่ดีขึ้นมาได้เพราะว่าช่วงนั้นต้องยอมรับว่าเราหมดหวังไปแล้ว แต่อิชิมาปลุกกระแสนะครับ ไล่ขึ้นมาแต่มันขาดนิดเดียวขาดแค่ประตูเดียวครับ เราไม่ได้เข้ารอบ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทีมชาติอินโดนีเซียเพื่อนบ้านเราได้ผ่านเข้าไป ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันกับทีมชาติจีน ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเขาอยู่ใน ranking ที่ต่ำกว่าเรา 30 กว่าอันดับนะครับ เขาสามารถผ่านเข้าไปได้เขา ในช่วงฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียเขาทำผลงานได้ไม่ดีฮะเขาตกรอบมา แต่เขามาทำผลงานได้ดีในช่วงคัดเลือกฟุตบอลโลก เขาชนะเวียดนามนะครับ เขาชนะ ทีมพูดง่ายๆว่าสายเขาจะมีทีม ที่อยู่ในย่านอาเซียนเราหลายทีม มันทำให้เอื้ออำนวยให้เขาสามารถผ่านเข้าไปได้และอย่างนึงยอมรับว่าอินโดนีเซียพัฒนาฝีเท้าขึ้น เพราะเขามีการโอนตัวผู้เล่นเนเธอร์แลนด์เข้ามาแทบจะเต็มทีมเลยครับ ทำให้เขาผ่านเข้าไปได้ ส่วนทีมชาติจีนนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างทั้งโปรแกรมฟีฟ่าผมไม่พูดทวนนะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาวมากที่ผมพูดมาแล้ว ลงความเห็นว่าผมคิดว่า ไม่ผ่านเข้าไปล่ะก็ไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสสามารถเก็บ ranking ฟีฟ่าของเราได้ โดยที่เราอยู่ข้างนอกดำรงสถานะให้ได้ แล้วก็แฟนบอลเราก็ต้องไม่หลุดโฟกัสนะ ในเมื่อโชคชะตาขีดให้เรามาแบบนี้แล้วนะครับ มันยากลำบากในช่วงนี้ เรารออีกสักระยะหนึ่ง เราจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกไปอย่างสง่างามอย่างเด็ดขาดดีกว่า ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ถ้าเราขยับอันดับ ranking โลกของเราให้ขึ้นมาในอันดับ top 50 และเป็นอันดับ 10 ของเอเชียในอนาคตให้ได้ครับ ทีมชาติไทยของเราตอนนี้อยู่ที่อันดับ 101 ครับ อยู่อันดับ 1 ของอาเซียน 101 นะฮะ เวียดนามอยู่อันดับที่ 115 ต่ำจากเราไป 10 กว่าอันดับ ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียที่เข้ารอบไปเนี่ย ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เขาอยู่ที่อันดับ 133 ต่ำจากเราประมาณ 32 อันดับ ทีมชาติมาเลเซีย อยู่อันดับโลกที่ 134 ต่ำจากเรา 33 อันดับครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์อยู่ที่อันดับ 147 อันนี้ต่ำจากเรา 40 กว่าอันดับ ทีมชาติสิงคโปร์ที่เราไม่สามารถที่จะชนะเขาได้มากกว่า 3 ประตู ที่ทำให้เราตกรอบ เขาอยู่ที่อันดับ 161 ส่วนพม่า 166 กัมพูชา 180 ลาว 188 บรูไน 190 ติมอร์เลสเตเนี่ย 196 ครับ ตอนนี้เรายืนหนึ่ง อยู่ที่ 101 ห่างจากเพื่อนบ้านเราในลักษณะผมเรียกว่าขาดลอยเลยนะครับ ขาดลอยยากที่ใครจะตามเราทันตอนนี้นะครับ ใต้เราติดๆเราหายใจรดต้นคอเราคีร์กิสถานครับ ทีมชาติคีร์กิสถานนี่ก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วเหมือนกัน เขาอยู่อันดับที่ 102 ต่อจากเราครับ ในขณะที่เราเหนือกว่าเขาเราตกรอบ แต่คีร์กิสถานได้เข้ารอบ อะไรก็ตามแต่ครับ สิ่งที่เรามายืนที่ 101 ได้ เพราะอิชิครับ เพราะทีมชาติเราเนี่ยก้มหน้าก้มตาแข่งขันตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมา หลังจากที่เราพ่ายแพ้จีนไป ในแมตช์แรก เราพ่ายแพ้เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 66 ปี 67 เดือนมกราคมเนี่ยอิชิมา เราเริ่มไต่อันดับขึ้นมาจนถึงอันดับ 101 ได้ แซงคีร์กิสถานแทงทาจิกิสถานนะครับแซงโมซัมบิกนะครับเราแซงขึ้นมาหมดเลย แซงรวดขึ้นมา 10 กว่าอันดับจนถึงตอนนี้เรายืนอยู่ที่ 101 ครับ เราต้องรู้ว่าทีมชาติไทยเราอยู่ในระดับนี้แล้วนะครับ ขาดอยู่หนึ่งแต้มเราก็อยู่ใน top 100แล้วนะครับ ตอนแรกเราอยู่ top 100แล้วเราหล่นมาหนึ่งอันดับนะครับ ตอนนี้เราอยู่เหนือคีร์กิสถานหนึ่งอันดับครับ เราอยู่เหนือทาจิกิสถานนะครับ ทีมคีร์กิสถานนี่ผ่านเข้ารอบ ทีมอินโดนีเซียที่อยู่ต่ำกว่าเราก็ผ่านเข้ารอบ เพราะฉะนั้นเราเป็นทีมที่มีผลงานที่ดี แต่เราไม่ได้เข้ารอบนะครับชะตามันเขียนให้เรามาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของเราตอนนี้คือการเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าให้ดีที่สุด และวันที่ 7 เนี่ยนะครับเราจะไปที่เวียดนามที่โฮจิมินห์ไปแข่งขันฟุตบอลสามเส้าที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ในการพบกับทีมชาติรัสเซีย ทีมชาติรัสเซียตอนนี้นะครับ เขาอยู่ในอันดับโลกที่ 133 ของโลก หลายคนบอกว่าน่ากลัว ก็น่ากลัวจริงครับ เขาอยู่ที่อันดับ 33 ของโลก แต่ว่าในความน่ากลัวนั้นนะครับ เราก็ต้องสู้ และในวันที่ดีๆของเราเนะ่ยเราสามารถเสมอทีมชาติเกาหลีถึงในบ้านของเขา ซึ่งเกาหลีอยู่ในอันดับ 23 ของโลกมาแล้วนะครับ ซึ่งเกาหลีอยู่ ranking อันดับสูงกว่าทีมชาติรัสเซียเนี่ย10 อันดับนะครับเขามีอันดับบอลสูงกว่า และทีมชุดเล็กของเราU16 ก็สามารถเอาชนะนะครับทีมชาติออสเตรเลียได้ใน U16 ซึ่งออสเตรเลียก็อยู่อันดับที่ 24 ของโลก เป็นรองนะครับทีมชาติเกาหลีแค่อันดับเดียว ดังนั้นเนี่ยในผลรวมต่างๆ ในระดับฟุตบอลต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะเสมอหรือชนะรัสเซียได้เหมือนกัน ถ้าเราทำได้นะครับ ranking ฟีฟ่าเราจะกระโดดขึ้น ผมคิดว่ากระโดดขึ้นสูงพอสมควรนะครับ ได้หลายคะแนนนะครับ เราจะทิ้งห่างคีร์กิสถานแล้วก็อินโดนีเซียไปอีก ในขณะที่อินโดนีเซียคีร์กิสถานนี่ผ่านเข้ารอบไปก็จริงครับ แต่รอบนี้ไม่ใช่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะครับ โอกาสตกรอบเขาก็มีนะครับเขาก็จะคัดเลือกก็จะมีทีมตกรอบลงมาอีก ตรงนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสเราผ่านไปเลยครับฟุตบอลโลก ตอนนี้เรามามองทีมชาติไทยของเรา นะครับรักษาสถานะของทีมชาติไทยของเราให้ดี ตารางการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย จะต้องเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าครั้งแรกก็คือช่วงที่เราจะเตะกับรัสเซียวันที่7นะครับ7กันยายนเราพบกับรัสเซีย แล้วก็ประมาณวันที่10นะครับ7กันยายนพบรัสเซียวันที่10กันยายนเราพบกับทีมชาติเวียดนามเสมอให้ได้อย่างน้อย นะครับมันจะรักษาสถานะและทำให้อันดับโลกเราพุ่งขึ้นไปอีก ส่วนในเดือนตุลาคม ในช่วงต้นเดือนครับวันที่7เหมือนกันท่านจำวันที่7ให้ดีครับทีมชาติไทยเราจะแข่งวันที่7เราจะมีการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลคิงคัพ ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นฟุตบอลคิงคัพครั้งที่50จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลาที่สนามตินสูรานนท์ครับ ครั้งนี้นะครับ เราจะได้เก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าอีกแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเราก็มีฟีฟ่าเดย์อีก สำหรับให้ทีมชาติไทยเราเก็บ ranking ฟีฟ่าอีก ผมสังเกตดูนะครับว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยใช้ความปราณีตในการเลือกทีมมานะครับแล้วหามุมมองที่จะทำให้ทีมชาติไทยดำรงสถานะ นะครับทำ record ranking ให้ดีที่สุด ตอนนี้เราต้องรักษาสถิติของเราไว้ครับ แล้วก็มุมมองโฟกัสที่แท้จริงของฟุตบอลไทยเราตอนนี้ เราตัดคำว่าฟุตบอลโลกไปสักระยะหนึ่งเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยเราต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายเลยครับ เราให้เปลี่ยนวาระก่อนครับฟีฟ่านะเขาเปลี่ยนวาระ ไปเสียก่อนให้มีความรู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์นี้บริสุทธิ์สดใสในการคัดเลือกเพิ่มมากขึ้นกว่านี้สักหน่อย ไม่มีใครบินตามไปที่เกาหลีตอนนัดที่เราชิงกับจีนนะครับชิงดำในการเข้ารอบเนี่ย ครั้งต่อไปครับครั้งถัดไปรอให้น้องๆเราดันขึ้นมาตอนนี้เราต้องไต่อันดับ ranking ฟีฟ่าโลกของเราให้ขึ้นระดับ top 60 top 50 ให้ได้ นะครับเพื่อยืนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะอยู่ในอันดับ top 10 ของเอเชียให้ได้ ฟุตบอลโลกครั้งต่อไปถ้าเอา8ทีมเนี่ยเราไปแบบลอยลำดีกว่าครับไปแบบสง่างามไปแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากถ้าเราติด top 10 แล้วโอกาสที่เราจะไปฟุตบอลโลกของเราเนี่ยจะสง่างามยิ่งกว่านี้ และผมเชื่อว่าน้องๆรุ่นต่อไปจะเป็นกำลังหลักดันขึ้นมา และผมเชื่อว่าในระยะเวลา2ปีในวาระของอิชิ นะครับเขาจะสามารถผลักดันฟุตบอลไทยขึ้นไปในระดับสูง ในโอกาสต่อไปว่าเขาจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ต้องรออีกครั้งหนึ่งต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งครับแต่ผมเห็นการทำงานอย่างมุ่งมั่นของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในยุคมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำและการทำงานแบบต่อเนื่องนะครับและไม่มีการสั่นไหวใดๆของโค้ชอิชิแล้ว ผมรู้สึกดีนะครับแล้วยิ่งเห็นพัฒนาการของน้องๆเยาวชน U16 นะครับที่ดันขึ้นมาข้างล่างเนี่ยผมรู้สึกว่าอนาคตของเราเนี่ยสดใสแน่นอน อันดับโลกของเราก็ดีเยี่ยมครับตอนนี้ครับ เราทิ้งห่างเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราอย่างทิ้งห่างและเราเป็นคู่แข่งสำคัญนะครับในระดับเอเชีย ในวาระต่อไปเราจะต้องดันระดับเราขึ้นไปอีกครับการเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าในระยะนี้จึงสำคัญอย่างยิ่ง นะครับเพื่อนๆต้องให้กำลังใจครับไม่ใช่การแข่งอุ่นเครื่องธรรมดานะครับ นี่เป็นการขยับอันดับโลกของทีมชาติไทยเรานะครับ เราจะเจอแมตช์แรกกับรัสเซีย และในแมตช์ต่อไปนะครับเราจะแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ โอกาสต่อไปก็คือการแข่งขันใน ฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายน มันเป็นการแข่งขันต่อเนื่อง3เดือนครับในระหว่างนี้มีทัวร์นาเมนต์มากมายผมเองขอเลือกทำรายการเกี่ยวกับฟุตบอลไทยโดยจะพูดเกี่ยวกับฟุตบอลลีกเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารายละเอียดฟุตบอลไทยเนี่ย จำเป็นกับโครงสร้างฟุตบอลไทยกับครอบครัวฟุตบอลไทยอย่างยิ่งเราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องครับในระยะนี้ 2-3 เดือนต่อไปข้างหน้าเนี่ยคือระยะที่สำคัญครับอิชิอิกลับมาแล้วเราร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยให้ไต่อันดับโลกขึ้นสู่ท็อป 10 ของเอเชียให้ได้ครับ